อ้าวทีมงาน DC 93นะครับของเสียดาวนะครับ เสร็จไปแล้ว2งานนะครับกำลังจะลงงานที่3ครับผม มาเกี่ยวข้าวยายแอลครับวันนี้ประเดิมปีนี้นาแรกของปีครับ พร้อมกับทิดดรีมนะครับศึกมาหมาดๆนะครับ ศีลก็ยังท่องไม่ได้นะครับ <laughs> อันตรายนะครับสูงถือว่าสูงเหมือนกันนะ เพราะว่ามันไม่ได้เอารถไถมาไถนะครับ แต่ก็ลงได้ครับไม่มีปัญหา งานนี้ก็ประมาณไร่กว่าๆครับ ย้อนแสงหน่อยนะครับเพราะว่าฝนกำลังจะมามืดแล้วครับ เป็นการเกี่ยวข้าวดอครับข้าวเหนียว กับทีมงานพ่อใหญ่ก้านกล้วยครับผม วันนี้ก็มาเกี่ยวข้าวครับ ประเดิม อันนี้ก็ เล่น Facebook อยู่ เนี่ยผมขี้เกียจเดินนะครับถ่ายอย่างนี้เลย ข้าวงานนี้ก็
ถ้าคุณบอกคุณป้าเปล่าเดี๋ยว เข้ากองแน่ พอ เดี๋ยวนั้นจะเปิดเบิ่งใน YouTube เป็นไหนหน้าเจ้าของ มึงเข้าไปติดตามให้กูในด้วย
อันนี้ก็มีทีมงานเอาฟางไปให้วัวครับผมฟางสดๆนะครับ มันก็ช่วงนี้วัวก็ยังไม่มีพื้นที่
พิมพ์เข้าไป
สาวมาครับสาว
พ่อใหญ่ก้านกล้วย YouTube
สาวไปแล้วครับเมื่อกี้
ได้อีพายได้เมีย เครื่องนี้เฮ้ย เต็มเครื่องนี้มึง
เอาฟางไปให้วัวด้วยครับได้ประโยชน์หลายทาง
พยายามเข้าไปแล้วก็กดติดตามให้กูแน่
กล้องไม่ค่อยนี่นะครับ
ว่าอาศัยว่าภาพมันแพ้ให้แพ้ภาพว่าลาดหน้าจางนะ
โอ้โห โซ่ครับโซ่